สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ไร่อ้อยนะครับ เป็นวันที่สองนะครับ แล้วก็ประทับใจนะครับ เพราะเป็นอ้อยต่อสามนะครับลูกค้าได้ใช้ชุดนะฮะชุดคู่หูนะครับ ชุดนี้นะครับ มีปุ๋ยน้ำลาวากับสารจับใบแมกมานะครับ ชุดคู่กันนะครับ ชุดนี้ใช้ดีมากๆนะฮะและผมก็ประทับใจเลยมาชมอีกวันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ มากันเลยครับมากันเลย พามาดูนะครับ ไร่อ้อยนะฮะอ้อยต่อสามนะครับ ต้นสมบูรณ์มากๆนะครับ สูง นะสูง ลำใหญ่ ลำใหญ่นะตามมาเลยนะตามมาดูเลยนะครับ สูงลำใหญ่ต้นสมบูรณ์ นะครับ ลูกค้าใช้แค่ ฉีดแค่สามรอบเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยกระสอบเลยนะครับ นะฮะโอ้โหประหยัดมากๆนะฮะลูกค้าชมว่าลดต้นทุนนะไปมากเลย นะแล้วก็เพิ่มผลผลิตได้ด้วยนะครับ ปีนี้นะสำหรับไร่ สิบห้าไร่ชุดนี้นะครับ มีลูกอ่ามีคนมาจองแล้วนะครับ ตัดประมาณเดือนกุมภา นะตัดนะฮะมาดูมาดูนะครับโอ้โหลำใหญ่มากๆเลย นะฮะใช้ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ปุ๋ยน้ำลาวากับสารจับใบแมกมานะครับ ใช้คู่กันนะครับ